สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะฮะผมอยู่กับจอ Android ที่แรงที่สุดในตอนนี้นะครับผมกับจอ Android นะครับแรม สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ซี พี ยู สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ และลูกค้านะครับ อัปเกรดกล้องรอบคันนะครับผมอันนี้เป็นมุมมองซ้ายขวานะครับ อันนี้เป็นมุมมองซ้ายขวา อันนี้หลังครับ อันนี้หน้านะฮะ อันนี้เป็นมุมมองแบบ สอง ดี แล้วก็จะมีมุมมองแบบ สาม ดี ครับ จะมีรถ Alphard เป็นคันแบบนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เราติดในรถ Alphard นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้าหลายคนถามว่ารองรับ Apple CarPlay ไหมรองรับนะครับ เป็นแบบไร้สายเลย อันนี้ต่อจาก iPhone ของผมนะฮะ นี่นะครับ touch screen ได้นะฮะ เลือกเล่นแบบฟังก์ชัน Apple CarPlay ได้ แล้วก็ในส่วนของระบบจอ Android นะครับ หากลูกค้านะฮะอยากจะดูแอปต่างๆนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยจากตัว Google Play Store นะฮะ แล้วก็ถ้าจะเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยใส่ซิมได้แชร์ hotspot ได้ อันนี้ผมต่อกับ Wi-Fi ของทางร้านนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว YouTube ครับ ภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าชัดมากนะครับ ระดับ สอง เค นะฮะ ก็ลิงก์ control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติเลย กล้องถอยหลังมองก็ชัดมากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีฟีเจอร์ในส่วนของการที่จะแยกเล่นนะฮะ ก็คือแยกเล่น สอง หน้าจอ หรือว่าเล่นระหว่างจอหน้าเนี่ยเป็น Google Map แล้วก็จอหลังเป็น YouTube ได้นะฮะ นี่มันจะมีเป็นฟีเจอร์แบบนี้นะครับอยู่ในจอนี่นะฮะ ซึ่งจอรุ่นอื่นไม่มีนะครับ แยกได้เป็นโหมดเดสก์ท็อปกับโหมดมือถือ หากใครนะครับที่สนใจติดตั้งจอ Android นะครับดีๆนะฮะ เรามีตั้งแต่ ซี พี ยู หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ และ สองจุดเจ็ด ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ